เริ่ม อัดแล้วนะ อัดยัง
อัดแล้ว
โอเค ให้น้องสาวให้น้องสาว ไปแว้นรอบเมือง <laughs> ให้น้องสาวไปแว้นรอบเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวก่อนชื่อเล่นอีกรอบเบส แบมกับ เออนกยุงหางนกยุงโอเค ตามสบาย <laughs> แวะมาทักทายได้ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งกดอัดเอออย่าเพิ่งกดหยุด อ่าถ่ายเอาวินครับมาหน่อยครับ โอเค รูปหล่อ เราจะวนกล้องนะครับ หมุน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  หมุนหมุนหมุนเนี่ยตรงเนี้ยสวยวิวตรงเนี้ย หมุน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  อ่าโอเค ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ ครบละหนึ่งนาที